เมื่อวานให้เป็นเมื่อวาน ไม่นานอะไรมันก็จะพ้นไป แค่เพียงอีกไม่ไกล อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได้
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักที่ดีอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีของเรา
ผมขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขและลูกหลานครอบครัวประเทศไทยให้ผ่านวิกฤต ในคราวนี้ไปด้วยกันครับ
เป็นปีที่ดีของเรา
สวัสดีครับน้องๆครับสำหรับ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับ ก็ในวันนี้ก็คือเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก็ วันนี้พี่ก็ อัดรายการอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าต้อง work from home เนื่องจาก ต้องถูก กักตัวเพื่อรอดูผลการตรวจ โควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ก็เนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ยเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับรายงานว่ามีน้องของเราติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ สองคนด้วยกันนะครับ คนแรกนะครับได้รับรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งน้องก็เป็นเจ้าหน้าที่ ศาลปกครองชำนาญการนะครับ อยู่สังกัดสบมนะครับ ซึ่ง ติดเชื้อมาจากน้องสาวนะครับ ซึ่งพักอาศัยอยู่บ้านเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ไทม์ไลน์ของน้องนะครับ พี่ก็จะขอสรุปให้ให้เห็นภาพสักนิดหนึ่งเพื่อพวกเราจะได้ติดตามข้อมูลกันนะครับ ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนบ้างนะครับ คือเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนไปเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ น้องก็มีการมาสแกนหน้า ปฏิบัติงานที่เครื่องสแกนที่สบมที่อาคารกสทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับน้องก็สแกนหน้าตรงจุดนี้ทุกวันนะครับแล้วก็ไปปฏิบัติงานที่กลุ่มเลขานุการกสปของสบมนะครับตอนเที่ยงก็รับประทานอาหารที่สำนักนะครับ แล้วก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็เลิกปฏิบัติงานกลับบ้านไป ในส่วนวันที่แปดนะครับ ก็ เก้าโมงเช้าก็มาปฏิบัติงานที่สำนัก แล้วก็ตอนเที่ยงก็ทานอาหารกลางวันที่สำนักเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายสองโมงก็ไปรับเอกสารจากเจ้าหน้าที่กลุ่มช่วยดำเนินการเลขาธิการนะครับ ที่ชั้นห้านะครับ ซึ่งก็เป็นห้องกระจก ซึ่งเขาก็มีการจัดสัดส่วนเอาไว้นะครับ ตอนห้าโมงเย็นก็เลิกปฏิบัติงานกลับบ้านนะครับ ในส่วนวันที่เก้านะครับก็ตอน เก้าโมงยี่สิบนาทีก็ปฏิบัติงานที่สำนักนะครับตอนเที่ยงก็รับประทานอาหารที่สำนักเช่นเดียวกันนะครับตอน ห้าโมงสี่สิบห้าก็เลิกปฏิบัติงานก็กลับบ้านนะครับ ในส่วนวันที่สิบนะครับก็น้องก็มาปฏิบัติงานที่สำนักในช่วง เก้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงก็รับประทานอาหารกลางวันที่สำนักนะครับแล้วก็ในส่วนของตอน ห้าโมงครึ่งครับตอนเลิกงานแล้วนะครับก็ไปวิ่งออกกำลังกายบริเวณรอบอาคารกสทนะครับโดยก็ใส่แมสนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมวิ่งด้วยกันสามคนแต่ก็ทิ้งระยะห่างกันมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับ ในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับก็ปฏิบัติงานที่สำนักนะครับแล้วก็ ตอน สิบโมงครึ่งครับก็ได้นำเอกสารไปที่สำนักบริหารการเงินและต้นทุนนะครับแล้วก็มีการติดต่อเจ้าหน้าที่หนึ่งคนนะครับตอนเที่ยงก็พักรับประทานอาหารที่สำนักนะครับตอนบ่ายสองโมงก็มีการไปรับเอกสารที่ห้องผลิตเอกสารชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็นำขึ้นไปผลิตเอกสารที่ชั้นเก้าตรงนี้มีผู้ร่วมงานด้วยกันสี่คนนะครับตอน ห้าโมงสี่สิบห้านะครับน้องก็เลิกปฏิบัติงานแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายก็โดยใส่แมสแล้วก็ห่างกันมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับมีผู้ร่วมวิ่งสามคนนะครับซึ่งก็ตอน เอ่อกลับก็มีการนั่งรถกลับบ้านกับผู้ร่วมวิ่งหนึ่งในสามคนนั้นนะครับก็ตรงนี้ก็ มีผู้ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับวันที่สิบสี่เข้ามาปฏิบัติงานที่สำนักนะครับตอน เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับแล้วก็พักรับประทานอาหารกลางวันที่สำนักแล้วก็ตอนเลิกปฏิบัติงานก็กลับบ้านแล้วก็แวะซื้ออาหารที่ตลาดถนอมมิตรซึ่งอยู่ใกล้บ้านนะครับ ตอนวันที่สิบห้านะครับก็ปฏิบัติงานที่สำนักแล้วก็ มีการรับประทานอาหารกลางวันนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ เลิกปฏิบัติงานแล้วก็กลับบ้านกับเพื่อนร่วมงานนะครับ สำหรับวันพุธที่สิบหกมิถุนายนนะครับตอน แปดโมงสี่สิบ น้องก็มาปฏิบัติงานที่สำนักนะครับพอช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับก็เข้ามาที่อาคารศาลปกครองชั้นที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อเตรียมการประชุมกสปนะครับก็โดยมีการขับรถยนต์ส่วนตัวมีผู้โดยสารมาสองคนนะครับตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีน้องก็เอามีการนำเสื้อไปแก้ไขที่ร้านทำเสื้อที่อยู่ข้าง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ก็เข้าธนาคารกรุงไทยเพื่อเบิกเงินค่าเบี้ยประชุมนะครับตอนเที่ยง สิบห้า ก็เข้า เซเว่น อีเลฟเว่น เพื่อซื้อน้ำดื่มนะครับแล้วก็ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับก็มีการประชุมกสปที่ชั้น สิบเอ็ด นะครับซึ่งตัวน้องเองก็ทำหน้าที่แจกเบี้ยประชุมแล้วก็คลิก PowerPoint ประกอบการประชุมด้วยนะครับ ตอน ห้าโมงครึ่งตอนเย็นก็รับประทานอาหารเย็นที่สำนักแล้วก็กลับบ้านนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดนะครับก็ แปดโมงยี่สิบ ก็ยังปฏิบัติงานที่สำนักอยู่นะครับโดย พอถึงช่วง แปดโมงสี่สิบห้า นะครับก็ได้รับแจ้งจากน้องสาวว่าตัวน้องสาวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็น้องก็เลยออกจากสำนักและไปตรวจหาเชื้อโควิดที่ศูนย์ราชการอาคาร บี ที่ดำเนินการอยู่นะครับก็ปรากฏว่า วันที่ สิบแปด นะครับน้องก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็วันที่ สิบเก้า ก็ทราบผลการติดเชื้อจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในห้องประชุมกสปอยู่ด้วยนะครับก็เลยต้องอยู่ในมาตรการที่ work work from home ตอนนี้อยู่นะครับเพราะว่า ก็ ไปตรวจ หาเชื้อโควิดเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็รอรอการผลการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสนี้ก็น่าจะทราบผลนะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็ เป็นส่วนที่น้องของเราตอนนี้นะครับทราบว่า ได้ เข้ารับการรักษาที่ Hospital เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้กำลังใจน้องนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงหายป่วยจากโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับเมื่อวันอาทิตย์นะครับก็ได้รับรายงานว่ามีน้องของเราติดเชื้อโควิดอีกหนึ่งรายนะครับซึ่งว่าน้องเป็นพนักงานธุรการในสังกัดกลุ่มรับฟ้องนะครับก็โดยติดเชื้อโควิดจากแฟนซึ่งพักอาศัยอยู่ด้วยกันนะครับซึ่ง ตรงนี้เองนะครับในไทม์ไลน์ของน้องนะครับก็ ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนะครับน้อง work from home อยู่ที่พักนะครับซึ่งอยู่ที่ สกุลจันทร์อพาร์ตเมนต์ครับซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ก็มาปฏิบัติงานที่อาคารศาลปกครองนะครับก็มีการสแกนใบหน้าที่หน้าห้องรับฟ้องตรงสำนักงานศาลปกครองกลางชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เข้า รับการอบรมที่ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ชั้นสี่นะครับแล้วก็กลางวันก็ซื้ออาหารที่ร้านแกงใต้นะครับแล้วก็ปฏิบัติงานที่กลุ่มรับฟ้องเป็นงานตั้งสำนวนคู่ความนะครับแล้วก็ไปเดินเอกสารที่องค์คณะ เก้า ชั้นที่เจ็ดนะครับตอนวันที่ สิบห้านะครับช่วงเช้าก็ไปร้านผ้าข้างเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็แวะซื้อของในเซเว่นนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานอยู่ที่กลุ่มรับฟ้องจนถึงเวลาประมาณ สิบ โมงกว่าๆนะครับ ทางแฟนก็โทรมาว่าติดเชื้อโควิดก็จึงออกจากที่ทำงานนะครับแล้วก็ไปแวะตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งอ พอวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก็กักตัวอยู่ที่หอพักเลยนะครับก็วันที่ สิบแปด ก็ทราบผลตรวจครั้งที่หนึ่งว่าเป็นลบนะครับแต่พอวันที่ สิบเก้า นะครับที่ผ่านมาก็ มีไข้ สามสิบเก้าจุดสอง องศานะครับก็จึงไปตรวจหาเชื้อครั้งที่สองที่โรงพยาบาลเดิมนะครับก็วันที่ ยี่สิบ ก็ทราบผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทาง ศูนย์ของเราก็ได้สำรวจผู้มีความเสี่ยงนะครับก็พบว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน ยี่สิบ คนนะครับก็เป็นในส่วนของ บุคลากรจากสำนักงานศาลปกครองกลาง สิบเจ็ด คนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับอีกสามคนนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็จะไปตรวจหาเชื้อในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะครับซึ่งก็จะ รายงานผลการตรวจให้ทราบกันต่อไปนะครับสำหรับพื้นที่ที่เป็น จุดเสี่ยงต่างๆนะครับทางสำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้ดำเนินการทำความสะอาดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็น้องเขาก็เตรียมตัวที่ทาง รถจากโรงพยาบาลสนามจะมารับ ไปในเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้ น้องหายจาก โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับครับก็จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้พี่ก็ต้อง work from home อยู่ก่อนนะครับแต่ว่าเราเคยพูดกันอยู่แล้วว่านะครับ ทุกที่คือที่ทำงานของเราชาวศาลปกครองนะครับเเราจะสร้างระบบการ work from home จนไปถึง work from anywhere ให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้พี่ก็ทำงานอยู่ในห้องนอนของพี่นี่แหละนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ไปพบปะกับ บุคคลอื่นๆในครอบครัวนะครับก็เพื่อรอดูผล การตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังทำงานได้ก็ยังเซ็น หนังสือราชการนะครับ ผ่าน e สารบัญนะครับก็ทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับก็ใช้ iPad นี่นะครับก็สามารถดำเนินการได้โดยที่งานไม่สะดุดอยู่กับที่นะครับเพราะนั้นพี่ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยว่าเราต้องมาช่วยกันสร้างระบบการทำงานไม่ว่าจะเป็น work from home จนไปถึง work from anywhere ให้ได้เพราะว่าอยู่ที่ไหนเราก็จะสามารถส่งผลงานให้กับประชาชนให้ได้นะครับตรงนี้ก็ให้พวกเราช่วยกันแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับครอบครัวประเทศไทยนะครับที่เรา มีการที่จะทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีด้วยกันเพื่อร่วมกิจกรรมที่เราใช้ชื่อว่าส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทย ผ่านภัยโควิดนะครับก็ตรงนี้ก็เชิญชวนน้องๆนะครับช่วยกันส่งคลิปกันเข้ามาก็มีรางวัลกันมากมายเลยนะครับแล้วก็จะได้เป็นการส่งพลังใจให้กับทุกๆคนนะครับในครอบครัวประเทศไทยด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
เรือใครข้ามฟากได้เร็วที่สุด คนนั้นชนะ นี่คือทีมคนเก่ง
เร็วที่สุด
งั้นเรือต้องเบาที่สุด ไปกับเรือคนเดียวพอ
แล้วมันจะผิดกฎไหม
เขาบอกว่าเรือ ไม่ได้บอกว่ากี่คน ฉลาด เดี๋ยวผมไปเอง
ทำทุกอย่างเพื่อผลลัพธ์ ที่ดีที่สุด เพื่อผลลัพธ์ ที่ดีที่สุด
ไปด้วยกันไหมครับ
นี่คือทีมคนดี
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ที่เหลือเยอะเลย ชูชีพครับ
จะดีเหรอครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ จริงไหมพวกเรา
อืม จากสองตัวเลือกบริษัทจึงมักเลือกคนเก่งมากกว่าคนดี ผลประโยชน์เลยมักตกอยู่ในมือคนส่วนน้อย บริษัทเลยมีแต่ปัญหา แต่ เรามีทางเลือกที่สาม
ผมว่าเรือต้องเบาที่สุด ไปกับเรือคนเดียวพอ
ฉลาด
นี่คือทีมคนเก่ง
ได้ไหมครับหัวหน้า
ที่มีคนดีเป็นหัวหน้า
แล้วใครจะเป็นคนไป ผมว่าเราไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละครับ
โจทย์เปลี่ยน ตอนนี้คนเก่งถูกห้ามคิดแบบตัวใครตัวมัน ไม่มีคนเห็นแก่ตัวก็ไม่ต้องแข่งกันเอง
ผมว่าวิธีนี้ดีกว่า
ก็ไม่ต้องแทงกันเอง
นี่ครับ เรา
คนเก่ง ก็ยังคงเป็นคนเก่ง ที่ตอนนี้มีทีมเวิร์ค ความรู้ความสามารถก็เหมือนเครื่องยนต์ ยิ่งแรง ยิ่งต้องควบคุมให้ดี นี่อาจไม่ใช่เรือที่เร็วที่สุด
หยุด
โอ้หัวหน้าพายเช้าอ่ะ
กินไปเถอะครับ
อ่ะ แซนด์วิชอะไรอ่ะ ไก่
แต่คือเรือที่จะพาพวกเราทั้งหมดทุกคน ไปได้ไกลยิ่งกว่า เพราะเงินมันแคบเกินกว่าจะเป็นกติกาทั้งหมดของชีวิต ใช้คุณธรรมนำความสามารถ หนึ่งในหลักเศรษฐกิจพอเพียงหนทางสู่ความยั่งยืน